Assalamualaikum. Hari ni วันนี้มาปะกับป้าน้องหำละเนาะในช่องกล้วยไทยอินมาเลเซีย วันนี้ป้าน้องจะปามาพองานแต่งงานแต่งหลานสาว ไอ้ที่หันนี่มันจีไผนะลูกๆหลานๆทั้งนั้นน่ะ <laughs> ลูกหลานนักลูกสาวทั้งนั้นนี่มีที่แต่งงานแต่ก็บ่กี่คนคนอื่นเป็นลูกสาวหมดอะ Assalamualaikum. Hari ni jumpa Kak Wa lagi dalam siaran in Kuih Thai in Malaysia. Kak Wa bawa mai. Hari ni Kak Wa bawa mai tengok anak dara kenduri ni, kenduri kahwin anak menakan. Yang nampak-nampak ni anak cucu semua noh, anak dara semua. Ha, ni ha ni anak menakan ni. Yang pengantin baru, selamat pengantin baru. อันนี้บ้านบ้านอย่างก็บ้านบ้านเจ้าสาวนั่นหลังสีขาวๆนั่น อันนี้เจ้าสาวนี่นะที่อ้วนๆนี่หลานสาวแต่งงานเจ้า หลานสาวแต่งงานมาปะกับเจ้าบ่าวตีนานี่เนี่ยน้อยๆจะได้เนี่ยนะเพราะว่าเปิ่นบ่อนุญาตให้จัดงานเนาะอันนี้เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็ใจไม่ข้ามถึงสองอัน <laughs> โดนชนโดนรถชนว่ะโดนรถชนยังบ่ถึงนี่จ้ะบ่ถึงเดือนเดี๋ยวก็สักสองอาทิตย์เนี่ยก็อ่าให้นี่ก็ถึงเวลากำหนดมันเนาะเปิ่นกำหนดเตรียมไว้แล้วว่าวันนั้นวันนี้ถึงเวลาถึงจะเดินมาได้มันก็ต้องได้ได้ได้มาอยู่ดีอ่ะได้แต่งอยู่ดีอ่ะ <laughs> ไอ้ชุดสีแดงนั่นอันหลานๆกันทั้งนั้นอ่ะเป็นเปื้อนเจ้าสาวไอ้อันสีแดงคนนี้เป็นน้องน้องคนลาเจ้าน้องคนลาของเจ้าสาว เจ้าสาวนี่มีอยู่สี่ปีน้องมีหญิงหมดเลยเจ้าอ่าไอ้คนที่กำจ้องอยู่นี่เป็นน้องคนลาเปิ้นเจ้านี่เฮามาพอเจ้าสาวก็เจ้าบ่าวพอวิธีเปิ้นเวลาเปิ้นนั้นนี่เนาะเวลาเปิ้นแต่งตีมาเลเปิ้นก็ทำประมาณประมาณนี้ล่ะแต่ว่านี่เฮาแต่งเฮาทำนิดๆหน่อยๆบ่กล้าจะยะนักเพราะว่าอ่าเปิ้นบ่อนุญาตถึงเฮาทำอันนี้ก็ทำเก็บไว้หลายอาทิตย์แล้วหนูเดี๋ยวนี้วันนี้ถึงจะได้มาเปิดนี่เพราะว่าบ่กล้าเอาลงบางบอกว่าจะไปเอาลงเนอะเดี๋ยวผิดกฎหมายเดี๋ยวตำรวจมาว่ะอันแล้วบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นเริ่มเปิดแล้วเฮาถึงจะเอาลงได้อันนี้เจ้าบ่าวก็อ้อไอ้นาดินดูไม่นี่ก็นี่anak menakan ni anak menakan apa ni anak dara ni anak menakan lah ni suami dia suami dia apa accident itu dalam dua minggu tu lah. Tapi orang duk atok siap dah kan sampai waktu ma, macam mana pun kena nikah juga dengan anak tono tu orang mana tak tahu sebelah tu lah sebelah Sungai Sekok lah. Tengok anak dara banyak <laughs> an puan-puan ลูกสาวนัก Kawan-kawan anak dara banyak bukan siapa adik-beradik semua semua anak dara. <laughs> Aduh, banyaknya.
อ่าประกาศใหม่ล่ะประกาศใหม่แดงฮะแดงห่ำไอ้มีแต่เฮาน่ะบ่แดงเฮาใส่สีดำ <laughs> เป็นก้าหลงฝูงไม่ละเนาะ tengok macam mana. Tengok anak dara rumah kami ni. Namanya Nabila. Dia tua pada suami dia ke? Dengar kata tua lebih kurang setahun dua tahun tu lah. Ha. Maksudnya ว่าเจ้าสาวจะแก่กว่าเจ้าบ่าวสักปีสองปีกะกะประมาณนั้นน่ะนี่เขาว่านะเขาเฮียนมาด้วยกันโรงเรียนเดียวกันนะเออกะว่าประมาณนั้นนะอ่ามาถึงหน้าประตูแล้วตามปกติเปิ้นน่ะเจ้าสาวต้องออกไปรับเจ้าบ่าวแบบนี้ล่ะรับเข้ามาในบ้านไปเชิญแหละเนาะเปิ้นฮ้องว่าไปเชิญ เชิญเข้ามาในบ้าน นี่เข้ามาในบ้านเจ้าสาวละทำนิดๆหน่อยๆบ่ได้ฮ้องไผสักเนี่ยบ่ได้ฮ้องกินแค่พี่ๆน้องๆทั้งนั้นน่ะแล้วก็ทำกับข้าวก็ทำห่อๆแล้วเอาไปส่งตามหมู่บ้านบ่ได้บ่ได้ฮ้องคนมากินที่ที่ที่บ้านเฮาพออันช่างภาพก็เหงื่อเตะเหงื่อแตกเหงื่อฟุ้งเหรอเอออันนี้คนฮ้องอย่างอ่ะอ่าไม่แต่เงาะละยำอ่ายำบด anak tona masuk dalam rumah dengan pelamin. คนห้องเวทีก็คนห้องอะไรอย่างนี้นี่ที่วันนั่งนั่งเนี่ยถ้าเป็นมาเลเป็นห้อง pelamin เอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะเป็นกำลังใจเป็นอ่าที่ระลึก Pelamin dalam ya, buat sambut masuk dalam rumah bukan ada apa, ada pelaminnya. Kami buat kenduri pun adik-beradik je makan. Tak buat banyak-banyak ah. Apa itu kami buat-buat apa itu bungkus. Buat bungkus-bungkus pi hantar ke kampung-kampung tu lah, tak panggil siapa-siapa pun. Uh, sudah buat kenduri tu pun makan kami adik-beradik lah. Sebab kami ni adik-beradik pun ramai. Hmm. เจ้าบ่าวผอม เจ้าสาวนี่อ้วน แล้วก็เพื่อนเจ้าสาวก็ไม่ใช่ผอมๆนะ <laughs> เพื่อนเจ้าสาวคนหันมาหันเพื่อนมันมาเจ้าสามสี่คนเนาะป๊าดโถสองคนก็เต็มโต๊ะ <laughs> อ้วนๆทั้งนั้นน่ะอ่าคนเสื้อสีดำนี่ช่างภาพ อันนี้อย่างก็แหวนกับแหวนแหวนมั่นแหวนอะไรอย่างมั่วเป็นกำ Anak-anak saudara kami, anak saudara Kak Wa, main buat pengantin baru, buat kahwin hari itu lah. Sebelum ni tak boleh buat kenduri banyak. Tu kami tak masuk dalam, tak masuk video dalam YouTube ni, baru masuk ni ni. <laughs> Baru masuk, ni สวมแหวน เปิ้นถ่ายรูปอ่ะเนี่ยถ้าเนี่ยเป็นพิธีฮื้อช่างภาพเปิ้นถ่ายรูปเป็นอ่าเป็นที่ระลึกเดี๋ยวเปิ้นก็ถ่ายจัดการอันหยังเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็เอามาส่งในรูปนั้นไอ้จ้างจ้างก็แปลงอะละนะไอ้ช่างภาพนั่นก็แล้วก็ไอ้ไอ้โต๊ะที่เปิ้นนั่งแต่งงานนี่ก็แปลงเหมือนกันนะเนาะแต่ละคนเนาะ อ่า ขอบคุณจัดนักขอบคุณจัดหลายนะเจ้า มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้าป้าน้องป้าฮือมาพอวิธีแต่งงานหลานนี่แหละ พอเปิ้นจัดการอย่างอย่างว่าเปิ้นเวลาเปิ้นแต่งเปิ้นอย่างไดความจริงเปิ้นจะใหญ่โตกว่านี้จัดการให้มันดีกว่านี้แต่ว่าอันนี้มันหน้าโควิด มันก็เลยบ่ค่อยจะดี <laughs> ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะ Terima kasih no sudi like, sudi share, sudi subscribe kakwaa no, kakwaa bawa mai tunjuk anak-anak saudara kami kahwin. Ikut tu kena berkena kenduri besar lagi lah selalunya. Tapi mai musim ni kita tak boleh buat apa no. Terima kasih no sudi like, sudi share, sudi subscribe kakwaa no. Ha, ni kawan-kawan depa lah buat kenangan tangkap gambar. เปิ้นๆเจ้าสาวมาจากที่ทำงานเดียวกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เออมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้พอว่ามีเปื่อนแต่งงานกันอย่างก็อันนะ Terima kasih no. Terima kasih. ขอบคุณเจ้า